เรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้พวกผมจะมานำเสนอเรื่อง องค์กรที่จัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของภาคเอกชนครับ
สำหรับสมาชิกนะครับ ผมนายคุณธรรม หล่อเจริญ เลขที่สองครับ
ผมนายภูริพัฒน์แก้วทองเลขที่หกครับ แล้วก็มีนายรัฐวิโรจน์จันทศรเลขที่เจ็ดกับนาย TEERIT MOLYOOPANAO เลขที่แปด
สำหรับมูลนิธิคุ้มครองสัตว์ป่าและพันธุ์พืชแห่งประเทศไทยนะครับ Wildlife and Plant Conservation Foundation of Thailand ครับ ข้อหนึ่ง อนุรักษ์สัตว์ป่าและพืชพันธุ์ ฟื้นฟูและคุ้มครองสัตว์ป่าและพืชพันธุ์ที่ใกล้สูญพันธุ์ สอง ฟื้นฟูพื้นที่ป่า ส่งเสริมการปลูกป่าและพื้นและฟื้นฟูระบบนิเวศ สาม สร้างความตระหนักรู้ ให้ความรู้แก่ประชาชนและจัดกิจกรรมรณรงค์เรื่องการอนุรักษ์ สี่ วิจัยและนโยบายนะครับ ทำวิจัยและผลักดันนโยบายเพื่อการอนุรักษ์ที่ยั่งยืน สุดท้ายนะครับ เครือข่ายความร่วมมือ ร่วมมือกับองค์กรในและต่างประเทศเพื่อเสริมสร้างการอนุรักษ์ครับ สำหรับผลงานนะครับ การอนุรักษ์และฟื้นฟูสัตว์ป่าครับ ผลงานคือ หนึ่ง มูลนิธิมุ่งเน้นการช่วยเหลือและฟื้นฟูสัตว์ป่าที่ได้รับผลกระทบจากการล่าและการสูญเสียถิ่นที่อยู่อาศัย เช่น การช่วยชีวิตสัตว์ป่าที่ได้รับบาดเจ็บครับ สอง ทำงานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อปกป้องการค้าสัตว์ป่าผิดกฎหมายครับ สำหรับโครงการคุ้มครองพื้นที่ทางธรรมชาติครับ หนึ่ง ส่งเสริมการอนุรักษ์พื้นที่ป่าและอุทยานแห่งชาติในประเทศไทย โดยการจัดทำโครงการเพื่อปกป้องถิ่นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่า เช่น การป้องกันการตัดไม้ทำลายป่าครับ สอง สนับสนุนการจัดตั้งเขตพื้นที่อนุรักษ์ใหม่ หรือการขยายพื้นที่ป่าไม้ที่มีความสำคัญครับ สำหรับการศึกษาวิจัยและเผยแพร่ข้อมูลครับ หนึ่ง จัดทำโครงการวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการอนุรักษ์สัตว์ป่าและพืชพันธุ์ เพื่อสร้างความรู้ใหม่ๆครับ สอง จัดกิจกรรมเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการอนุรักษ์สัตว์ป่าให้แก่ประชาชนและเด็กๆครับ สุดท้ายครับ การรณรงค์และกิจกรรมต่างๆครับ หนึ่ง การจัดกิจกรรมรณรงค์เพื่อกระตุ้นให้สังคมตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์สัตว์ป่าและพืชพันธุ์ รวมถึงคุ้มครองสิ่งแวดล้อมครับ สอง การ การจัดตั้งแคมเปญออนไลน์หรือกิจกรรมที่ในพื้นที่เพื่อกระตุ้นให้ผู้คนร่วมมือในการลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติที่ไม่ได้รับอนุญาตครับ
ต่อไปนะครับเป็นกองทุนสัตว์ป่าโลกนะครับ World Wide Fund of Nature หรือ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ นะครับ หนึ่ง อนุรักษ์สัตว์ป่าและระบบนิเวศ คุ้มครองสัตว์ป่าหายากและพื้นที่ธรรมชาติที่สำคัญ ต่อมานะครับเป็นการจัดการทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน ส่งเสริมการใช้ทรัพยากรอย่างสมดุลและมีความรับผิดชอบ แล้วก็แก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมโลก โดยการรณรงค์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ มลพิษ และพลังงานสะอาด แล้วก็สุดท้ายนะครับ ส่งเสริมความร่วมมือทำงานกับชุมชนภาครัฐและเอกชนในการพัฒนาแนวทางอนุรักษ์ที่ยั่งยืน ต่อไปเป็นผลงานนะครับ การอนุรักษ์สัตว์ป่าและพันธุ์พืช ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ มุ่งเน้นการอนุรักษ์สัตว์ป่าที่เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ เช่น เสือโคร่ง ช้างเอเชีย โดยทำงานร่วมกับหน่วยงานท้องถิ่นในการปกป้องถิ่นที่อยู่และควบคุมการล่าสัตว์ สองครับ ดำเนินโครงการต่างๆที่มุ่งเน้นการฟื้นฟูสัตว์ป่าที่ใกล้สูญพันธุ์ เช่น การเพาะพันธุ์สัตว์ป่าที่สูญพันธุ์ไปแล้วในธรรมชาติ หรือแล้วก็ปล่อยกลับคืนสู่ป่า การคุ้มครองระบบนิเวศและการฟื้นฟูป่า ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ มีโครงการในการอนุรักษ์และฟื้นฟูระบบนิเวศ เช่น ป่าไม้ฝั่งทะเลและพื้นที่ชุ่มน้ำ ซึ่งถือว่าเป็นที่อยู่อาศัยที่สำคัญของสัตว์ การสนับสนุนการจัดตั้งเขตอนุรักษ์ใหม่หรือขยายพื้นที่ป่าสำหรับอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม แล้วก็มีการต่อต้านการค้าสัตว์ป่าผิดกฎหมาย ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ มีบทบาทสำคัญสำคัญในการรณรงค์และจัดการกับการล่าสัตว์และค้าสัตว์ป่าผิดกฎหมาย โดยทำงานร่วมกับรัฐบาลและองค์กรอื่นๆ เพื่อปกป้องและควบคุมการค้างานเหล่านี้ สนับสนุนกฎหมายและนโยบายที่เกี่ยวข้องกับการคุ้มครองสัตว์ป่า สุดท้ายนะครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ ทำงานในผลการลดผลกระทบที่มาจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ โดยการส่งเสริมให้ใช้พลังงานสะอาดและลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก แล้วก็ส่งเสริมให้จัดการทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืนเพื่อลดปัญหาการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศ มูลนิธิเพื่อสันติภาพเขียว หรือ Greenpeace รณรงค์ด้านสิ่งแวดล้อม ต่อสู้กับการทำลายธรรมชาติ เช่น การใช้พลังงานถ่านหิน การตัดไม้ทำลายป่า ส่งเสริมการใช้พลังงานสะอาด ผลักดันการใช้พลังงานหมุนเวียนแทนพลังงานฟอสซิล อนุรักษ์มหาสมุทรและทรัพยากรทางทะเล โดยการปกป้องระบบนิเวศทางทะเลและต่อต้านการประมงที่เกินขนาด สร้างความตระหนักโดยการจัดแคมเปญและกิจกรรมเพื่อปลุกจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อมในระดับโลกและชุมชน สุดท้ายคือการผลักดันนโยบายสิ่งแวดล้อม ทำร่วมกับหน่วยงานต่างๆ เพื่อพัฒนานโยบายที่สนับสนุนการปกป้องสิ่งแวดล้อมครับ
ต่อมาเป็นผลงานนะครับ สำหรับการอนุรักษ์ทะเลและการหยุดการประมงเกินขนาดนะครับ ข้อหนึ่ง Greenpeace ส่งเสริมการอนุรักษ์มหาสมุทรและปกและป้องกันการประมงที่ไม่ยั่งยืน โดยการรณรงค์เพื่อหยุดการทำลายระบบนิเวศทะเลนะครับ เช่น การประมงเกินขนาด การใช้เครื่องมือประมงที่ทำลายล้าง และการป้องกันการจับปลาสายพันธุ์ที่ใกล้สูญพันธุ์ครับ ข้อสอง โครงการรณรงค์ในการปกป้องพื้นที่ทะเลที่สำคัญและการส่งเสริมการจัดการทางทะเลที่ยั่งยืนครับ ต่อมาเป็นการปกป้องป่าและการหยุดการตัดไม้ทำลายป่านะครับ ข้อหนึ่ง Greenpeace มีโครงการสำคัญในการอนุรักษ์ป่าไม้ โดยเฉพาะในเขตพื้นที่ที่มีความสำคัญต่อระบบนิเวศ เช่น ป่าฝนในอเมซอนครับ ข้อสอง การเผยแพร่ข้อมูลและการทำงานร่วมกับบริษัทต่างๆ เพื่อให้หันมาใช้ทรัพยากรป่าไม้ที่ยั่งยืนครับ ต่อมาการต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศครับ ข้อหนึ่ง Greenpeace ทำงานเพื่อหยุดยั้งการปล่อยก๊าซเรือนกระจก โดยการรณรงค์เพื่อสนับสนับสนุนการใช้พลังงานทดแทนครับ เช่น การใช้พลังงานแสงอาทิตย์และพลังงานลม และการสนับสนุนการลดการพึ่งพาพลังงานจากฟอสซิลนะครับ ข้อสอง การต่อสู้เพื่อการบังคับใช้ข้อตกลงทางสภาพภูมิอากาศระดับโลก เช่น ข้อตกลงของปารีสครับ สุดท้ายนะครับ การส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทนและการรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ ข้อหนึ่ง Greenpeace รณรงค์ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในวิธีการใช้พลังงาน โดยการสนับสนุนการใช้พลังงานสะอาดจากแหล่งที่ยั่งยืน และการลดการใช้พลังงานจากแหล่งที่ก่อให้เกิดมลพิษครับ ข้อสอง การพัฒนาความรู้ในชุมชนและสนับสนุนโครงการพลังงานทดแทนในพื้นที่ต่างๆ เพื่อสร้างความยั่งยืนในการผลิตพลังงานครับ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ